สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผัดไทย วันนี้เราจะแบ่งปันการทำผัดไทยให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ยังไม่เคยทำอาหารผัดไทย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่เคยทำในกระทะจีน เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคผัดไทย ทำยังไงให้ผัดไทยสีสวย แล้วก็มีกลิ่นหอม เริ่มโดยการใส่ไข่ลงไป ลงไป เราต้องเอาเส้นไปลวกนะครับ ผัดไทยในกระทะจีน ใส่เครื่อง ผัดเครื่องหอมกุ้ง หอมแดง กุ้งแห้ง เต้าหู้ ผัดให้หอม ได้ที่แล้วใส่เส้นที่เราลวกลงไป แล้วก็คนต่อ โคเลโคเลให้เข้ากัน ผัดจนเส้นอ่อน สีออกเหลืองนิดนึง แล้วเราจะใส่ซอสผัดไทยสำเร็จ สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ เวลาใส่ซอสให้ราดที่ขอบๆ กระทะ สีซอสสีผัดไทยจะออกสวย สีสวยงาม ซอสได้ ใส่ผักลงไป สีจะออกสวย ผัดไปให้ผักสุก ได้ที่แล้วก็พอ จัดใส่จาน นี่สีสันจะออกสวยงาม มีกลิ่นหอมกระทะนิดๆ โอเค บ๊ายบาย